โบราณน่ะเขาบอกมาให้ระวังคนแปลกหน้า แต่ไอ้ที่กูโดนมาน่ะ แม่งคนรู้จักล้วนๆ
อย่าไปใส่ใจกับอะไรที่มันผ่านมา ชีวิตยังมีค่า เดินหน้ากันต่อไปอ่ะ
เราไม่แคร์เลยนะว่าใครจะพูดถึงเรายังไง เพราะเราเชื่อเสมอว่า คนที่เอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดี มันก็ไม่ใช่คนดี
ก่อนจะเล่าเรื่องไม่ดีของคนอื่นให้ใครฟังอ่ะ ก็อย่าลืมเล่าพฤติกรรมที่ไม่ดีของตัวเองให้เขาฟังด้วย สังคมโลกปัจจุบันน่ะมันเปลี่ยนไป พอเราไม่ตอบโต้ก็เอาใหญ่ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองนั่นแหละผิด นี่แหละสังคม
ถ้ามึงว่างนะก็มึงหาอะไรทำเถอะ หยุดเสือกหยุดสาระแนเรื่องชาวบ้านเขาสักที ไม่มีใครเขาว่ามึงเป็นใบ้หรอกไอ้สัตว์